สวัสดีครับ ผม Mor-A แพทย์แผนไทยครับ วันนี้ผมก็จะมาไลฟ์ในหัวข้อ เคสมีเสียงในหูดัง เหมือนลมออกหู ดังพรึบๆสุดท้ายเสียงวีวีตอนนอนหลับรักษาอย่างไรนะครับ เคสนี้ก็เป็นเคสที่คนไข้ท่านหนึ่งนะครับ ก็มาปรึกษาผมว่าอาการแบบนี้จะต้องทำอย่างไรคุณหมอถึงจะหายนะครับ คนไข้ท่านนี้นะครับ ก็เล่าให้ผมฟังนะครับว่า ไป หาคุณหมอที่โรงพยาบาล คุณหมอให้ยาหยอดหูมาก็ไม่หายนะครับ พอทานยาโรงพยาบาล แล้วนะครับ ก็มีเสียงดังเสียงวีวีนะครับ แล้วก็ดังขึ้นบ่อยๆ แล้วก็มักจะเป็น ดังขึ้นตอนที่ตอนนอนนะครับ อาการนี้นะครับเป็นอาการที่หลังติดเชื้อโควิดมาได้ประมาณ1เดือนนะครับได้ประมาณ1เดือน แล้วก็เกิดเสียงดังในหูขึ้นมา โรคประจำตัวก็คือมีโรคไขมันในเลือดสูง แล้วก็ต้องทานยาไขมันนะครับ ยาลดไขมันของโรงพยาบาลนะครับ เราก็มาเจาะลึกกันนะครับว่าเราจะรักษาเคสนี้ได้อย่างไรกันนะครับ เห็นไหมครับว่า keyword หรือว่า <coughs> โรค <coughs> อาการที่มัน ที่บ่งชี้นะครับในเคสนี้ก็คือมีไขมันในเลือดค่อนข้างสูง ไม่ใช่ไขมันค่อนข้างสูง ไขมันสูงนะครับ นะคุณหมอถึงต้องจ่ายยาลดไขมันมาให้ แล้วก็เป็น หลังจากติดเชื้อโควิดนะหลังติดจากเชื้อโควิดมานะครับ ก็ เป็นมาแบบนี้นะฮะเราจะทำอย่างไรดี ถามบอกว่าเคสแบบนี้มันทุกข์ทรมานไหมมันทุกข์ทรมานนะครับนะถามว่าคุณหมอนะเสียงดังในหูมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรนะครับ ในทางคลินิกเองผมก็พบว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายของเรานั้นมีไขมันในเลือดสูง แล้วก็เลือดจางเป็นเวลานานติดต่อกัน นะครับ ไขมันสูงเลือดจางเป็นเวลาติดต่อกัน มันจะทำให้ภูมิในร่างกายของเรานั้นทำงานผิดเพี้ยนขึ้นมา โดยปกติภูมิในร่างกายของเรานั้นมีหน้าที่กำจัดเชื้อโรคสิ่งแปลกปลอมที่ เข้ามาในร่างกายของเรา แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีไขมันสูงเลือดจางเป็นเวลานานติดต่อกันมานาน จนบางทีเราไม่รู้ว่ามันนานขนาดไหนนะครับ รู้แต่ว่า ถึงจุดๆหนึ่งนะครับ ร่างกายของเรานั้นภูมิในร่างกายของเรานั้นจะกลับมาทำลายเนื้อเยื่อและอวัยวะของเราเอง นะครับ ถ้าเมื่อไหร่ ในจุดนี้นะครับ จุดนี้ผมจะเรียกว่าภาวะร่างกายของเราเริ่มเสียสมดุลนะครับ เริ่มเสียสมดุลคือ การทำงาน ของภูมิในร่างกายเริ่มผิดปกตินะครับ ภูมิมันทำลายตัวเองนะครับ ถ้าตัวภูมิในร่างกายของเรานั้นกลับมาทำลายกล้ามเนื้อและข้อต่อของเรา